โอ้ยครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมไอซ์ขี้กระตือกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะก็คือตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของพี่ปาล์มนะฮะผมคิดไอเดียเจ๋งๆออกอย่างหนึ่งคือเอาง่ายๆหรอกกูไม่ได้คิดหรอก อันนี้คืออีเจบอกมานะครับ คือเจเนสนะฮะบอกมาให้ผมทำอย่างนี้นะฮะตอนแรกผมจะ <coughs> ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเหมือนกันนะแต่ทีนี้เจบอกว่ามึงไปหวัดดีไอเกมกับพี่เจมทั้งวันเฮียแล้วทีนี้ละกูวุ่นวายอีกแล้วนะฮะก็เลยวันนี้ก็เลยต้องมาซุ่มถ่ายอยู่นี่อยู่บ้านพี่ปานเห็นปะไอสองคนนั้นเมื่อกี้ผมเห็นอยู่แต่ผมไม่ได้บอกนะว่าผมจะถ่ายคลิปผมเห็นมันกำลังทำอะไรกับรถมันอยู่ก็ไม่รู้นะฮะก็เลยวันนี้ผมจะมาเปิดคลิปคนเดียวก่อนนะฮะเดี๋ยวเราไปหาที่ตั้งกล้องแล้วแกล้งกวนตีน ยกคู่ไอพี่น้องคู่เนี่ยมันต้องเจออย่างนี้ ผมอยากให้มันหงุดหงิดอะนั่นแหละคือความสำเร็จของผมถ้ามันหงุดหงิดคือนั่นแหละผมสำเร็จแล้วคลิปผมก็เดี๋ยวไปหาที่ตั้งกล้องนะฮะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะทุกคนถ้าใครอยากให้ถ่ายคลิปอะไรก็บอกด้วยผมไม่รู้จะถ่ายอะไรเหมือนกันพักนี้แม่งเงาไอแบบว่าเหงาหงอยว่าช่วงนี้แล้วฝนแม่งชอบตกเลยเนี่ยดูดิ เริ่มมืดมาอีกแล้วน่ะโอเคครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปหาที่ตั้งกล้องกันฮะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูพวกมันกัน นะ ซูมยากจัดอะ เจมส์ เจมส์
อืม
สวัสดีครับ
ครับ
ตีสวัสดีพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ทำอะไรเนี่ยพี่
รถครับไม่เห็นเหรอ ไป
พี่ตีพี่ตี
ออกไป
พี่ตีสวัสดีครับ
ออกไปเดี๋ยวของกูหายพวกมึงชอบขโมยของกูอยู่
ไม่หาย
ออกไปเลย
พี่ตีสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เจสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เจมส์
ออกไปเดี๋ยวกูถีบหน้า
พี่เจม
พี่เจมส์เอา
อะไรไม่
สปริงใส่ตรงนี้ได้ไหมพี่
ออกไป
เอ้ยโอ้แม่งเหี้ยโอ้เสียงแน่นตับไม่ใช่พี่วัน
เอ้ย
อย่ามายุ่งกับกู
นี้คือ ผมจะมาช่วยพี่ทำรถเห็น
ไม่กูทำรถ
ใช่
ว่าแบบ
ของกูอยู่ไม่ต้องเสือกหรอกกูทำเป็นเป็นช่าง
ไอ้สวัสดีไอ้สวัสดี
สวัสดีครับพี่ตี
สวัสดีครับพี่เจสวัสดีครับ
ดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว ยังดีพี่เจมส์ไอทำให้หน่อยดีล้างมั่งให้มั่งดิหรือว่าขัดถูอะไรเงี้ยพี่ตีล้างรถให้ผมหน่อยขอโฟมหน่อยไม่งั้นจะเป็นเรื่อง
อืม
พี่เจมส์ พี่เจมส์
อะไรหาช่วยมันสักอย่างที่พวกผมอยากช่วยพี่สวัสดีครับ
พี่เจมส์สวัสดีครับพี่
ไปกันส้นตีนกูไม่ต้องมาช่วยกูหรอก
พี่เจมส์ สวัสดีครับ พี่เจมส์ เพิ่งมาคิดถึง
คิดถึงไม่ได้เจอนั่ง2 วันเนี่ย
ใช่
นี่ขายกูเลยหิว
อะไรไม่เกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไรกับพวกผมอ่ะพวกผมแค่สวัสดีสวัสดีตอนเช้าสวัสดีวันอังคารฟังพวกผมบ้างมั้ยเนี่ย
ยังไม่ได้ยุ่งอะไรเลย ใช่
กูไม่ฟังมึงหรอกมึงเลื้อน
เลื้อนอะไร
ตรงหมอนกูใช่ไหมเลย
จองมอ
จองมอเขาว่า
จองมอจองอก ว่าผมอยากสวัสดีพี่เฉยๆเพราะว่าผมคิดถึงพี่มาหลายวันแล้วไม่ได้เจอตั้ง2
ใช่
วันเนี่ย
กูก็อยู่บ้านนะกูก็ไปซุ้มตลอดนะมึงจะไม่เจอกูได้ไง
ไม่ใช่ตอนกลางวันไงไม่เจอตอนกลางวันกลาง
ตอนกลางวันไม่ค่อย
ไม่เกี่ยวมึงไม่ตื่นไอ้ควาย
คืนมัน อะไร
มึงไม่ตื่นไง
อะไร
ไปไกลส้นตีนกูไป
อะไรก็ไม่ผมอ่ะคิดถึงพี่ก็เลยแวะมาเยี่ยมเยียนพี่ตีด้วยก็คิดถึงพี่ตีด้วยพี่ตี
ใช่ คิดถึงทุกคนเลยนะครับผมคิดถึงทุกคนทางบ้าน
ครับผม พี่ปาล์มพี่เสือไปไหนครับ
ใช่
ต้องถามพี่เสือพี่ปาล์มไปไหนควายมึงเอ๋อปะเนี่ย
อะไร
ช้างเย็ด
ก็ถามเลยว่าพี่เสือพี่ปาล์มไปไหน
มึงบอกพี่ปาล์มพี่เสือไปไหนครับแล้วไหนพี่เสือ
อ้าว
พี่เสืออยู่ ไอ
สิงคโปร์
ใช่
พี่เสือไปสิงคโปร์ใช่เปล่าแล้วพี่จะไปไหนน่ะ
ทางกู
นี่ไง อยู่ในเนี้ยมาหาดู
พ่อมึง พ่อมึงพ่อมึง
อยู่ในเนี้ยมาหาดูดิ
พ่อมึง
เนี่ย
มีหรอกกูมึง
ไม่มีพี่ตีบอกมันไม่มีพี่ตีหมดบอกหมดเลยให้มันไปซื้อเอา
หมดจริง
หมดนั่นเห็นไหมบอกแล้ว
นั่นไง หมดแล้วเห็นไหม
อย่าร้องไม่งั้นกูเตะ
ไอ้
พี่เจมส์ผมอยากช่วยพี่ทำรถอ่ะ
เออจริงนะเลยเนาะไอเราก็เป็นแบบพวกน้องแบบอยาก
ขอช่วยได้ไหม ใช่ รักพี่ไง
ช่วยพี่อะไรอย่างนี้
เสือกทิบหายอ่ะพวกมึงอ่ะ พวกคนส้นตีน
ดูมันพูดแต่ละคำเลยดิ
แหมอยากจะมาเป็นคนดีในวันนี้
อะไรก็ดีทุกวัน
ไอ้เน่าไอ้เน่าเดี๋ยวกูตบมึงนะกูตบมึงจริงๆเลยนะ
ไม่ได้ดีแต่วันนี้ พี่ตีไปไหนอ่ะสวัสดีครับพี่เจอกัน
สวัสดีครับ
ไม่ได้ไปไหน
อ๋อ
พี่ตีอย่าทำไม่งั้นผมอาละวาดแน่
พี่เจมส์ มือครับนี่มันเป็นไงไม่รู้ใช่
เนี่ย แข็งไปหน่อยนะมันแบบว่ามันดุกดิกได้อ่ะ
บ่งบอกอะไรก็
หุ้มมาแล้ว ไม่น่าหุ้มนะพูดถึงนะแกะออกได้ป่ะพี่ เจ็บ
แกะได้ปะกลัวมันจะลอกอยู่แล้ว
ไม่ได้ อย่ายุ่งเฮ้ย
อะไรติดหูไม่รู้
ออกไปดิ กูเสร็จแล้ว
แล้วทำไงต่อพี่
ไม่ต้องเสือกหรอกจ้ะ
นี่หลบแบบดิจิตอล
ออกไป
พี่แกะช่วยทำ
ไอ้แกะไอ้เนี้ย
ก็ช่วยก็บอกอยู่ด้วย
ก็บอกว่าช่วย
แต่มีเพลงหน้าอยู่
แล้วถ้าของกูหักนะกูจะให้พวกมึงซื้อใช้กูนะ
หักไหนหักไหน
มันยังไม่หักเลยหักได้ยังล่ะฮะ
ไปไกลส้นตีนกูไป
โอ้โหแค่จะช่วย
แค่นี้จับนิดหน่อย
ดูดิพี่ตีแค่นี้เป็นเรื่องเว้ย
ไป กูจะบอกเขานะว่ามึงตั้งกล้องตรงนี้
อ้าว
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 พูดอะไรอะไร
เจมพี่เจมส์เสิร์ฟอะไรส้ม
พี่ตีอย่าพี่เจมอย่าให้
อันนี้อ่ะ
ไอ้เนี่ยมึงก็ถ่ายคลิปเนี่ย
โอ้ยสุดเลยอย่างนี้
A few moments later.
เจมขอยืมรถไป test ให้หน่อยได้ป่ะ
ไม่ต้องเสือก
test สี
พี่ขอไม่
อย่าเดี๋ยวของกูหัก
จะลองเฉยๆ
มันหักอะไรมันไม่หักหรอก
มันยังไม่หักเลยพี่ดันอยู่คนเดียวนะเห็นป่ะ
เดี๋ยวยุ่งของกูไป
อันนี้คืออะไรพี่เจมในแก้วอ่ะ
เดี๋ยวไม่เสือก
ขอ
คืออะไรพี่รักอะไรขอดูหน่อยดิ
เอาไปใส่ เก็บมา ยืมมา
อ้าว
ให้อันนี้เฉย
เจ๊มันก็เก็บไปดิ
อ้าวเดียวดิของใครทำมึงก็ทำทิ้งไว้ดิ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ใครเขาทำมันก็ต้องเก็บดิ
อันนี้ให้ผมแว็กมาให้ไหม
แว็กแว็กแว็กไงแว็กเอา
แว็กไหม
เสือกจริงๆเลยพวกมึงเนี่ย
เช็ดแว็กหน่อย แว็ก
ผ้ามีผ้าปะ
มึงไม่มีงานมีการทำเหรอ
ใช่ไง
ฮะ
ฉีดได้ปะเนี่ย
ฉีดเลยฉีดเลย
เออไม่ต้องเสือกกับกูหรอกไปเถอะไอ้ไหนก็ไปเถอะไม่ต้องมาทำหรอกแลรถตัวเองมึงก็ไป
ฉีดเลย อยากช่วยอยากเช็ดให้ล้างในห้อง
แล้วแบบ ทำให้สะอาดไง
นะ
เนี่ยพออยากฉีดให้ก็มาแย่งฉีดเองเป็นแค่อย่างเงี้ยเบื่อน่าเบื่อ
เออเห็นนะ
โอ้โห
มีรุ่นพี่อย่างงี้แม่งอยากบ้าว่ะ
มาเลย
หลบไปดิ แล้วเนี่ยรถคันนี้มึงไม่รู้จักทำคันสีเงินนะมึงมาทำแต่รถมึงคนเดียวเหรอ
เออ เออ
มึงคิดอะไรอยู่
เป็นบ้าเหรอ หรือว่าไง
หนาเนี่ยของพวกมึงฮะมันเป็นบ้าเป็นบอกัน
บอกขอยืมไปเทสหน่อยไม่ได้ไง
เออ
ไม่ต้องเสือก
มึงจะขี้เหนียวทำไม
ไม่ต้องเสือก
เยี่ยยิ้มสับ
ไอ้สัตว์
ไม่ต้องเสือกกับ
แค่นี้
หลายรอบแล้วมึงอ่ะ
กู ไป
กูบอกให้เฮียกูทนมานานแล้ว
ออกไปให้หมด ออกไปจากบ้านนี้ ออกไป
พี่ตีดูมันไล่ขนาดนุ่น
ใช่ออกไป
เออ
อ้าว
เห็นไหมล่ะ
เดี๋ยว
พี่ตีจะไล่ทำไม
เฮ้ย
เอ้ยรถพี่อะแข่งกับรถผมป่ะไอ้คันเขียวน่ะ
มาดิ
เอ้ย
มาดิ
มีเห็นจะน่ะเอาเรียบร้อยพังกล่องหลับนะฮะ พัง เฮ้ยเดี๋ยวหลุดมานี่
น่ากลัวจัง
เดี๋ยวหลุดมานี่
เดี๋ยวก็น่ากลัวเลย
เหี้ยน็อตผมนี่
เอ้าน็อตหลุดจริงด้วย
ไม่น็อต
เฮ้ยมันเหม็นไหมอ่ะ
มันไม่ถึงเลย
เหม็นไหมพี่ตีเหม็นไหม
เห็นไหมเนี่ย
โคตรน่ากลัวนะครับมีแต่รถปีศาจนะในนี้
ใช่ มีแต่รถพวก
แบบว่าน่ากลัวน่ากลัวทั้งนั้นเลย
ใช่
แรงแค่ไหนกันเชียวไว้คันเนี้ย
ลองแม่
ไม่เอา เอ็งกล้าลองกับเขา
กล้า
เอาดิเอาดิ
วิ่งแข่ง
เออเอาเปล่า
เดี๋ยวแล้วแต่
เอา เขาจะแข่งก็ไม่แข่ง มึงไปไหน
เจมส์ไปไหน
เก็บของ
เก็บของอะไรมึงมานี่มามอบ
มานั่ง
ทำไมกูต้องมอบอ่ะ
นั่งคุกเข่า
นั่ง
ทำไมเอาทำไมอ่ะถ้ากูถามหน่อยว่าทำไมอ่ะทำไมพวกมึงต้องมายุ่งกับกูเนี่ย
คุกเข่า
ก็ขอให้ช่วยก็อยากช่วยแค่นี้มันช่วยไม่ได้คุกเข่า
คุกเข่า คุกเข่า คุกเข่าอย่าอาละวาดอย่าอาละวาด
กูจะไปทำรถกู
ไหนรถมึง เหี้ยไปตัดทำไม
โอ้ ทำเขาทำไมเสียดายเอ้า
เสียดายของเอ้า ขอช่วยได้ปะคันเนี้ยข้างเนี้ย
ขอช่วยได้ป่ะพี่
ขอตัดมา
ไม่ได้ไม่ได้ยา
พี่เจมส์ขอตัดหน่อยพี่
ไม่ทำไมพวกมึงต้องมาวุ่นกับกูวะคนในบ้านมีตั้งร้อยกว่าคนเนี่ย
ร้อยกว่าคนไหนมึงเอาตาไหนมอง
ไม่
จ้างไปที่เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่อะไร
เจ้าหน้าที่ไหน
เออพื้นหรือเปล่าพี่เจมส์
ไปไกลๆส้นตีน
ไหนขอลองทำบ้าง
เนี่ยหมวกกูไล่ตัดแล้วของกูมาแล้วก็ไม่คืน
เออ น็อกดาวน์แม่งทีมั้ง
ควายมึงเอามาใส่เอง
ไอ้เหี้ยแล้วอันนู้นน่ะอีกใบนึงอะใบสีเขียวอยู่ไหน
กูจะรู้มึงเหรอกูใช้แล้วกูทิ้งมึงเลย
แล้วไปตัดทำไมอ่ะปอกแฮนด์ยังใช้ได้อยู่เลยเนี่ย
จริงเนาะเจมส์เนาะแค่ขี้เกลือขึ้นหน่อยเดียวเอง
เออ เอาไปขัดได้เขาใช้ได้หมดแหละครับ
มึงเอาไปย้ายกันเด้อ
เออตัดขนาดนี้ใครจะไปใช้
เออนั่นดิ
มึงเป็นกันอย่างนี้เนี่ยพวกมึงอ่ะไอ้ควาย
มึงคิดอะไรอยู่ มึงคิดอะไรอยู่
กูมีของใหม่ครับ
เอาไงกับแม่งดีวะ
ฉีดน้ำเลย
เอากูฟ้องพี่โอ๊ตนะ
เอา
แล้วแต่กูไม่รู้
ฉีดน้ำ
เพราะว่ากูไม่ล้างอยู่แล้วแล้วแต่กูฟ้องพี่โอ๊ตอยู่แล้ว
เฮ้ยมันเช็ดได้แค่นี้มันล้าง
ไม่รู้
เออ
เอามึงก็
ได้
แค่นี้มันล้างน้ำได้ครับ
เช็ดดิมึงก็เช็ดดิเช็ดดิเอามึงเช็ดมึงเอาไปผ้ามาเช็ด
โฟมตัวนี้มันไม่ทำลายสีรถครับ
เอาผ้ามาเช็ดไป
มึงจะดูถูกพวกกูเกินไปแล้ว
ได้
อย่า
ไม่รู้
อย่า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 
มึงเอาผ้าไปเช็ด ไป
เนี่ยเช็ดออกป่ะ
เห็นไหมล่ะพวกมึงก็ต้องยอมเช็ดเห็นไหมล่ะเวลากูขู่พี่โอ๊ตปุ๊บมึงเช็ดกันเลยอ่ะ
ก็
ให้เกียรติพี่โอ๊ต
ใช่ให้เกียรติพี่โอ๊ตเฉย
แต่คนอย่างมึงอะไม่มีใครให้เกียรติทืบเหมือนมึงอะคนอย่างมึงอะหน้ากระทืบ
ใช่ บอกก่อนเลย
น่ะมึงเหยียบโครงรถเขามึงดูไอ้เหี้ยไม่ได้หมด
เออเห็นไหม
มึงคิดว่ามึง ใหญ่มาจากไหน
กูเจ๋งกูเจ๋ง
โอ้โห
กูเจ๋งนะ
เจ๋งเป้งเหรอ มึงเจ๋งเป้งเหรอ บอกว่ามานี่เดี๋ยวกูทำให้
เราทำที่
มึงก็จะอะไรกับกูนักหนามึงจะห่วงอะไร
แล้วมึงเช็ดแค่เนี้ยฮะพ่อมึงตายเหรอเช็ดแค่นี้พ่อมึงจะเกิดขึ้นมาใหม่ได้เหรอฮะ ของก็ดีๆมึงเอาโฟมมาฉีดในหน้าตีน
นี่นะเป็นพี่คนแต่ก็พูดกับน้องอย่างนี้
กูเป็นควยอะไรเป็นควยอะไรเป็นควยอะไร
ดูแม่ง
มึงคิด
ครับเป็น
ใช้
ว่าน้อง
ควยอะไร
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ครับผมอย่างนี้
จะ
เป็นควยอะไร
นับถือมึงตรงไหน
ใช่
ไม่เกี่ยวหรอกครับ
อย่ามาทำอย่างนี้ได้ไหมล่ะ
สัตว์ กูบอกเลยพี่ปาไม่อยู่เฉยๆพี่ปาอยู่มึงโดน
ใช่
กูทำงานกูดีๆอ่ะมึงมายุ่งวุ่นวายกับกู
ไหนงาน
ก็กูบอกกูจะช่วย
ชีวิตมึงอ่ะ
แล้วพวกกูช่วยแล้วผิดตรงไหน
เรื่องเสือกหรอก
โอ้โหไม่ช่วยมันผิดตรงไหนวะ
เนี่ยแล้วกูก็ทำเนี่ยกู
เออเนี่ยนะ
ช่วยแต่มึงไปไหน
เฮ้ยมึงควักอะไรเปล่าม้วนเข้าไปแล้ว
พี่ตี save ผมพวกผมหน่อย
เกรงใจกูเหรอวะ
ตัวใครตัวมัน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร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 พวกแค่นี้
อะไรอะอะไรอะ
อะไรอ่ะ
แค่นี้พวกมึงกลัวเหรอกูมีโชค125เนี่ย
อะไรอะ
กูตีหน้าพ่อมึงเนี่ย พ่อมึงชื่ออะไรวะ
ทำไมมึงชอบด่าพ่อวะฮะกู
เออเป็นไร
ฮะเป็นไรอ่ะ
ถามจริง
วะแค่นี้สู้ไม่ได้เหรอวะ
เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะไม่
ฮะหรือว่าไง
เกมเดียว
เกี่ยวอ่ะ
โอ้โห
พี่เกม
ทำไมอ่ะไม่เกี่ยวอ่ะ
พี่ผมไม่อยากลงไม้ลงมือ
พี่ไม่อยาก
ไม่อ่ะ
หรอกว่ะ
ไอ้เหี้ย
ไม่อ่ะเพราะไงอ่ะ
เป็นพี่ภาษาอะไร
ดูมันล้อดิเหมือนเด็กเลยอ่ะเหมือนตอนป.2 ที่ผมล้อกับเพื่อนอ่ะ
ไอ้เอ้ยเดี๋ยวให้พวกกูข้างขึ้นมาก่อนเดี๋ยวมึงรู้
เออ อย่าให้ขึ้นแค่นั้นพอ
ช้าจังวะไอ้ที่ทำรถที่โคตรช้าเลยเว้ย
วายมึงกว่าจะแก่ได้กูเห็นน่ะ
มึงงัดออกมาดิมันผ่าออกเลยเนี่ย
อย่ายุ่ง
เอ้า
มึงฉีกเดี๋ยวมึงทำได้มึงทำครับมึงเก่งนะ แต่นั้น เหลือไว้ไหมเนี่ยตรงเนี้ย จะเหลือไว้ไหม
อย่าไปเสือกกับเขา
แม่งมั้ง
ไป
โอ้ยเอาแล้วโยนไปนู่น
พระนวล
ทำไมป้านวลพี่กู
โอ้โห
พี่สาวกูทำไม
โอ้โหมึงอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
นั่นจอดนานต่อรังทำรังแตนเลย
เอา
ไม่ใช่ครับเขาเรียกรังไอหมาบ้า
รังแตนต่อ ใช่
มาล่าครับไอ้ควาย
หมาบ้าครับ
หมาบ้าครับ
มาล่าครับ
หมาบ้าครับ
หมาล่าหมาล่าไหนหมาล่าที่มันเผ็ดๆอะนะ
หมาล่าไหน เออ
มาล่าปอเปอร์
เพอเจอครับ
รั่วไปเรื่อย
เออ
เธอกับพ่อมึงไป
โอ้
ไปแค่ส้นตีน
ทำไมมึงชอบด่าพ่อวะไอ้
แล้วเป็นควยอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยพูดหลายรอบไอ้สัตว์อาวุธเยอะแยะมาเอามา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มาดิเข้ามาดิไอ้เหี้ย
เข้ามาเข้ามา
กูเอาทูบเชื่อมแม่งแทงแม่ง เก่งนะกับมึงอะ
แม่งทำโคตรไปว่ะ
ขอเลยป่ะเนี่ยไปกลับเนี่ย มึงจะหนีไปไหนอีกแล้วอะ ทำไมมึงชอบหนีวะกูถามจริงๆเหอะ
ทำไมวะ
อะไรกูจะมาเอาปลอกแขนกู
ใส่ให้ อันนี้มันคนละข้างกันโอ้ยมึงดูขนาดนี้
เออ
เอาละอ่ะ
อ่ะอันนี้ถูกแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ
เราไม่ผิดเนาะเราไม่รู้เนาะ
เออเราก็ไม่ผิดทุกคนไม่รู้ยังไม่ผิดใส่เลยเหรอเฮ้ยไม่ใส่เป็นเงี้ยเฮ้ย
แม่ง ทำไมมันเป็นไรแล้วมันเป็นไร
เฮ้ย
ฮะ เฮีย
AR ก็จะใช้แต่อาวุธ
กูรำคาญกูรำคาญไป ไป มา
AR ก็ใช้แต่อาวุธ
มามามาไอสัตว์มากูเริ่มจะไม่ไหวกับพวกมึงแล้วมา
พี่ตีเอาด้วยคนเหรอ
มา มา
ไม่มีปัญหาตามคนไร
อ๋อ
มา มา ไอ้เหี้ยคนทำงานวุ่นวายอยู่นั่นแหละ
กำลังออกไป
กูรำคาญพวกมึงจริงๆเลยเหี้ย
แค่นี้แม่งเบื่อ
ไปจะไปไหนก็ไปกันไป
เออว่าไง
เนี่ย รำคาญหายเลยแล้ววุ่นวายเด็กกับกูเนี่ย
โอเค
ไปเลยไป จะไปไหนก็ไปกันไป พวกมึงเนี่ย รำคาญแล้วเป็นครัวอะไร
เฮ้ยควายโง่
พ่อมึงก็ตายแน่